โอ้ นับว่าเปิดมาดูดีกว่าที่คิดไว้ และนี่คือ Deep Sleep Labyrinth of the Forsaken นะครับนะ หรือว่าซีรีส์ Deep Sleep ที่เราเคยเล่นกันไปเมื่อหลายปีมาแล้วนานมากๆนะครับ ผู้สร้างคือ Script Welder ผู้ที่ทำ Deep Sleep Don't Escape แล้วก็หลายๆเกมที่ผมมีเล่นไปอย่าง Waterwork นะครับ ผมรัก dev คนนี้มาก และเขาก็หายหน้าหายตาไปนานเลยครับหลายปีจนกระทั่งวันนี้ผมได้เห็นเกมเขาเด้งขึ้นมาในหน้า Steam เกิดใครไม่รู้นะครับ Deep Sleep เป็นเกมแนวไหน ณตอนภาคเก่ามันจะเป็นเกมแนว Point&click Puzzle Horror นะครับนะ ซึ่งก็จะเป็นแบบรากเหง้าของช่องผมเลยนะครับ ก่อนจะมาเป็นช่วงปัจจุบันเป็น pure horror จ๋าๆนะครับ ถือว่ามีโอกาสได้กลับมายังบ้านหลังเก่ากับเนื้อหาใหม่ที่เขาจะเสิร์ฟ เรื่องราวเนี่ยเอาจริงๆผมยังรู้ไม่มากนะครับ เดี๋ยวเรารอดูไปพร้อมๆกันแล้วก็จะเป็นอย่างไร Deep Sleep ครับ เนื้อหาใน Demo version นะครับ เอมี่จะทำการสืบสวนถึงสาเหตุการตายสุดลึกลับของพี่ชายของเธอโทมัส เธอได้รู้มาว่าพี่ชายของเขาได้ทำการทดลองสุดอันตรายเกี่ยวกับ Lucid Dream และเธอก็ได้พยายามตามรอยพี่ชายของเธอไป ด้วยความหวังที่จะเผยความเป็นจริงว่าพี่ชายของเธอนั้นจบชีวิตได้อย่างไร และก็เพื่อพยายามที่จะตามหาข้อยุติของเรื่องนี้ แสดงว่าคงจะไม่ได้เริ่มนับหนึ่งตั้งแต่ต้น แต่เล่ามากลางเรื่อง เอ๊ะ เตียงนี้ ฉากนี้ถึงมิติของภาพจะเปลี่ยนไป แต่นี่เป็นห้องนอนฉากแรกสุดของ Deep Sleep ภาคหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนจำกันได้ไหมนะครับ ถ้าคุณอ๋อเหมือนผมแสดงว่าคุณอยู่กับผมมานานมาก ถ้าคุณไม่รู้ผมจะมีการ์ดขึ้นมาให้เผื่อไปย้อนดูที่ผมเคยเล่น แต่มันจะคลิ้นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันหลายปีแล้ว ก็เป็นเตียงที่ดูน่านอน ฉันเพิ่งตื่นขึ้นมาจากเตียง แจกันสีเขียวเล็กๆ มีรูปภาพที่เบลอมากมองไม่ออกว่าคืออะไร ผมไปดูแจกันก่อน มันเหมือน Deep Sleep ผมเคยเล่นนะครับ แต่ว่างานภาพอัปเกรดขึ้นมามิติของภาพมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็น 2 มิติแบนๆ นี่คือเหมือนเป็น 2.5 ถึง 3 ป่ะไม่แน่ใจ มันจะมีเชิงลึกเชิงแบบหน้าตัดนิดนึงอะครับ คุณอยากจะหยิบกุญแจทองไหม แน่นอน แล้วก็มีตู้ตรงนี้ ตู้ไม้ที่มีเก๊ะแปลกๆอยู่ชั้นบนสุด มันล็อกไว้อยู่ ผมเพียงแค่ต้องกด I ใช้ของ use item ที่นี่ โอเค เอ้ย ผมยังไม่ลืมแก่นแท้ของไอ้นี่นะครับ Point&click Horror Puzzle something something ลูกบาศก์ที่มีปุ่ม คุณอยากจะหยิบลูกบาศก์ที่มีปุ่มไหม โอเค งั้นแสดงว่าสิ่งที่เพิ่มเติมผมสามารถ examine พวกไอเทมต่างๆที่เก็บขึ้นมาได้นะครับ ก็คือกดตรงนี้ examine คือทำการตรวจสอบ เฮ้ย แล้วก็มีระบบ3มิติ เกมแม่งเจ๋งขึ้นเยอะ เป็นลูกบาศก์สีน้ำเงินที่มีปุ่มอยู่ 5 ปุ่มในแต่ละฝั่ง ทุกๆ ปุ่มจะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันไป และในด้านที่ 6 นั้นเหมือนจะมีเหมือนกับร่องรอยสัญลักษณ์แปลกๆอยู่ ดวงตา หยดน้ำ แมลงและสี่เหลี่ยม เดี๋ยวผมดูก่อนนะมันมีไหมอะไรที่มันใกล้เคียงกับดวงตา วงกลมป่ะ ดวงตา หยดน้ำ แล้วก็เหมือนเป็นครึ่งวงกลมมั้งครับอันนี้ใช่ไหมถ้าเป็นครึ่งวงกลมก็ต้องเป็นอันนี้ แล้วก็ก่อนจะเข้าส่วนของแมลงมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมชี้ลงสามเหลี่ยมชี้ลงแล้วก็ค่อยไปที่สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคือปุ่มนี้ เฮ้ยยังเก๋าอยู่ยังเก๋าอยู่เฮ้ยใช้ได้ยังแจ๋วยังแจ๋วหน้าที่มีสัญลักษณ์ถูกเปลี่ยนเป็นฝั่งที่มีตัวอักษรเขียนไว้อยู่เราสามารถอ่านมันได้ นี่คือฝันของพี่ชายเธอและรู้แล้วยังไงต่อ เราคือเอมี่นะครับนี่มันคือฝันงั้นเหรอใช่ฉันจำได้แล้วแหละฉันกำลังฝันอยู่ฉันมาตามหาโทมัส เฮ้ย น้าผีคนเดิมเลยเฮ้ยเรื่องราวมันจะย้อนกลับไปเหรอมีโครงกระดูกอยู่บนเตียงด้วยนี่มันเป็นลางอะไรหรือเปล่านะฉันเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆไม่ค่อยดีกับที่นี่เลยอ่ะฉันควรจะหาอะไรบางอย่างเพื่อมาปกป้องตัวเองบางทีสิ่งที่ฉันปกป้องตัวเองได้อาจจะเป็นกระดูกของเขาถ้าเกิดเป็นเธอแล้วก็เธอคงจะพูดแบบนี้แน่นอนใช่ไหมล่ะโทมัสคุณอยากที่จะพกกระดูกมนุษย์ไหมมีความคงทน 4/4 ด้วยหรอแสดงว่าไอเทมอาวุธนะครับจะมีความคงทนใช้ได้มี stat นะครับเป็น max สุดอีกระดูกมันนิ่มๆอ่ะแล้วก็เหลวๆกำแพงที่เคยมีเปลี่ยนเป็นบางสิ่งที่ไกลสุดลูกหูลูกตา demo นะครับทุกคนแต่ว่าก็น่าสนใจ พอออกมาจากห้องกูเริ่มจำ layout ไม่ได้แล้วเรียบร้อย เอ๊ะภาคหนึ่งมีโถงนี้ไหมผมคุ้นว่าจะมีนะครับมีเป็นโน้ตอยู่ตรงนี้ ลองไปอ่านดูสิ เป็น lobby note นะครับสวัสดีเอมิเลียฉันแน่ใจว่าโน้ตฉบับนี้คงจะไปถึงเธอได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งและฉันก็หวังอย่างยิ่งว่าการตื่นจากภายในนั้นจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีฉันรู้ว่าเธอจะสามารถจัดการตัวเองได้ในความฝันนี้ฉันต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งที่ไม่ทำให้เรื่องนี้มันง่ายอย่างที่ควรจะเป็นแต่เธอจำเป็นต้องจัดการปัญหาด้วยตัวเธอเองเพื่อทำให้เธอนั้นแข็งแกร่งขึ้นในความเป็นจริงแห่งนี้สิ่งที่ยากที่สุดก็คือว่าการที่จะไม่ยอมให้ฝันนั้นล่มสลายจากจุดที่เธออยู่การประคับประคองความชัดเจนแจ่มแจ้งเป็นก้าวแรกที่จะคงสภาพของการควบคุมความฝันอย่างที่เธอสงสัยฉันได้ช่วยเหลือเธอจากการตื่นขึ้นมาในความฝันนี้แล้วแต่ฉันคงต้องให้เธออนุญาตก่อนที่ฉันจะช่วยเธอให้ไปได้ไกลกว่านี้ฉันรู้ว่าเธอมาตามหาใครแต่ยังไงก็แล้วแต่ก่อนที่ฉันจะได้ช่วยเธอฉันอยากจะขอให้เธอช่วยอะไรฉันสักหน่อยลงมาเจอฉันที่ห้องใต้ดินเราจะได้คุยกันได้ด้วยความเคารพอย่างยิ่งจากมิตรสหาย ปลอกิงกิงมิตรสหายที่ดีและโทรศัพท์ก็ดังกิงกิงป้ายระวังพื้นลื่นและอันนี้ล่ะ คุณจะเก็บถังน้ำขึ้นมาไหมเก็บ สวัสดี ดีใจอย่างยิ่งที่ได้คุยกันอเมเลีย คุณเป็นใครอ่ะ และคุณรู้ชื่อฉันได้ยังไง ฉันเป็นสหาย เหมือนอย่างจดหมายที่เขียนไว้ด้านบน ในขณะที่เธอไม่รู้จักฉัน แต่ฉันก็พูดได้ว่าสำหรับเธอแล้ว ฉันเป็นคนรู้จักของพี่ชายเธอ ฮะ คุณรู้จักโทมัสเหรอ ใช่ และฉันก็รู้ด้วยว่าเธอมาตามหาเขาที่นี่ งั้นหมายความว่าเขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ไม่ เขาไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ก็ตามหลักอะนะ เธอก็ไปที่งานศพของเขาที่โลกของผู้ตื่น จำได้ไหม แต่จะยังไงก็แล้วแต่ ฉันช่วยเธอตามหาเขาได้นะ ถ้าเกิดนั่นเป็นสิ่งที่เธอต้องการ ฉันสับสนจังเลยอะถ้าเขาตายไปแล้ว แล้วฉันจะไปหาเขาได้ยังไง คุณรู้โดยทันทีว่าเขาตายไปแล้ว แต่คุณก็ยังออกตามหาเขา บางทีคุณอาจจะไม่ได้จำได้ตลอดว่าเขานั้นตายไปแล้ว และเมื่อคุณมายังที่นี่ คุณก็ยังคงออกตามหาเขา ก็ใช่ แต่นั่นก็ไม่ได้ตอบคำถามฉันนี่ มันตอบคำถามไปแล้ว มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น มันออกแนวเหมือนกับว่าคนเราเมื่อตายไปแล้ว เขาแค่ย้ายที่จากโลกแห่งความเป็นจริง มาสู่โลกแห่งความทรงจำป่ะครับ ที่คนจะพูดว่าถ้าเราเป็นคนดีเมื่อเขาตายไป เขาไม่ได้หายไปไหน เขาแค่มาอยู่กับเราตลอดไปในความทรงจำใช่ไหมครับ เหมือนกับเราที่อาจจะรักพี่ชายเรามากๆ และแบบรับความจริงไม่ได้ว่าเขาตาย พอหลับฝันก็ยังออกตามหา รู้ว่าตาย แต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องออกตามหา เป็นอย่างนั้นปะครับ ไม่แน่ใจ ว่าแล้วเราอยู่ที่ไหนกัน ในความฝัน ใช่ก็รู้แล้ว ในความฝันฉันไง แต่ฉันไม่เห็นจะจำที่นี่ได้เลยอ่ะ สิ่งที่คุณทำนั้นเกิดจากความเข้าใจผิด เอมิเลีย คุณเข้าใจว่านี่คือความฝันของคุณ งั้นมันไม่ใช่เหรอ เธอออกตามหาพี่ชายของเธอมานานมากๆแล้วนะ มันคงจะไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดตอนนี้เธอจะมาอยู่ในความฝันของเขา นี่เป็นความฝันของโทมัสก็เหรอ งั้นเขาก็อยู่ที่นี่เหรอ ไม่ เขานั้นจากไปนานแล้วแหละ แต่ฝันนี้เป็นสิ่งที่เขาเหลือทิ้งเอาไว้ งั้นแล้วคุณเป็นใครกันแน่ล่ะ อย่างที่ฉันบอกไป ฉันเป็นสหาย สหายงั้นเหรอ จากที่ฉันจากมา ความเป็นเพื่อนหรือสหายอ่ะ มันต้องทำให้ได้มานะ ไม่ใช่เอะอะแล้วก็เคลมว่าจะเป็น ก็เข้าใจได้ คงต้องขึ้นอยู่กับเวลาละมั้ง ที่จะทำให้เธอเชื่อว่าฉันเป็นสหาย แต่ณตอนนี้ฉันคงทำได้แค่ขอให้เธอเชื่อใจฉัน ตอนนี้ฉันมายืนอยู่ในห้องใต้ดินมืดๆในความฝัน ที่กำลังพูดคุยอยู่กับโทรศัพท์ที่มีเสียงไม่สมประกอบ ที่อ้างว่าเขารู้จักพี่ชายที่ตายไปแล้วของฉันน่ะนะนั่นเป็นคำถามเหรอ เพราะว่าที่เธอพูดมานั้นน่ะ มันก็อธิบายสถานการณ์ออกมาได้ตรงเป๊ะเลย งั้นแล้วคุณต้องการอะไรจากฉันล่ะ ในโน้ตคุณบอกฉันว่าคุณต้องการให้ฉันช่วยบางอย่าง ถูกต้อง และฉันเดาคุณควรต้องการบางอย่าง เป็นสิ่งตอบแทนในการช่วยเหลือฉันใช่ไหม ไม่ฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณน่ะ เพื่อที่ฉันจะได้ช่วยเหลือคุณได้อย่างเต็มที่ ไม่แน่ใจว่าแบบนั้นมันจะดีขึ้นหรือแย่ลงกันแน่ คือประมาณว่าเจตนาอยากช่วยอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ช่วยกูตอนนี้กูก็ช่วยมึงเต็มที่ไม่ได้นะ ประมาณนั้นใช่ปะฉันถูกคุมขังอยู่ณที่แห่งนี้ และฉันจำเป็นต้องได้มาซึ่งอิสรภาพ โอเค พอได้ยินแบบนั้นแล้วมันยิ่งฟังดูแย่ไปใหญ่ หลังประตูนั้นจะมีทางเดินที่นำพาไปสู่ห้องที่มีท่อ ผ่านห้องนั้นไปก็จะมีโถงทางเดินอีกที่หนึ่งไปถึงที่นั่น ถ้าเกิดเธอประสงค์ว่าจะช่วยฉัน ฉันยังไม่ได้บอกเลยนะว่าฉันจะช่วยคุณน่ะ อย่างที่ฉันบอกไปอะนะ ว่าฉันไม่คิดจะเชื่อเสียงคนโทรมามั่วๆในโทรศัพท์หรอกนะ ใช่ฉันรู้ แต่ณตอนนี้คุณเป็นความหวังเดียวที่ผมมี คือ condition ของพี่คนนี้เขาแปลกๆนะครับ ถูกขังอยู่ในฝันของพี่ชาย ที่จะช่วยเราได้ต้องการคำอนุญาตจากเรา แต่ผมจะเชื่อว่าเขาเป็นคนดีก่อนแล้วกันอะเอาเป็นว่าฉันจะเปิดประตูนี้ยังไงแล้วกัน ประตูเนี่ยหรอ เหมือนมันจะปิดอยู่นะ ฉันเชื่อว่าเธอจะหาทางที่จะก้าวข้ามอุปสรรคได้ บางทีอาจจะต้องหาอะไรมางัดเปิดละมั้ง ใช่ บางทีอาจใช้กระดูกที่เจอมาได้ กระดูกที่เธอเจออย่างนั้นเหรอ ใช่ มันมีโครงกระดูกอยู่ตัวหนึ่งอะนะ คิดว่าแขนโครงกระดูกน่าจะพอใช้ประโยชน์ได้ เพราะงั้นเธอก็เลยไปเอาแขนของโครงกระดูกใครก็ไม่รู้มาไว้กับตัวนะนะ เฮ้ยอย่ามาตัดสินกันนะโอเค ฉันแค่คิดว่ามันอาจจะพอมีประโยชน์เหมือนกับใช้เป็นอาวุธอะนะ ยกตัวอย่างเฉยๆ ฉันไม่ได้ตัดสินเธอนะเอมิเลีย เธอก็แค่เหมือนพี่ชายเธอมากเท่านั้นเอง ฉันเหรอ ใช่แล้วล่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแหละนะ ที่จะบอกได้ว่าความเหมือนเนี้ยมันดีหรือแย่ ฉันเริ่มจะเกรงว่าเราจะเหลือเวลาอยู่ไม่มากแล้ว เราไม่อาจจะพูดคุยกันต่อได้ เพราะตอนนี้เหมือนพวกเขาจะเริ่มสัมผัสถึงบางอย่างได้แล้ว พวกเขาไหนอ่ะ ฉันจะพยายามติดต่อไปหาเธออีกครั้งแล้วกันนะ เมื่อปลอดภัย เรื่องราวมันดูมีอะไรจังเลยเว้ย เมื่อก่อนผมเล่นผมไม่เข้าใจเลยนะครับ แต่ณตอนนี้ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี แต่ก็น่าสนใจมีเป็น Metal Gate ตรงนี้ครับ ประตูที่เขาบอกว่า จะต้องผ่านไปเหมือนมันจะใกล้พังแล้วมั้งน่าจะพองัดเปิดออกได้ ว่าแต่กระดูกไข่ไม่ใช่ต้องเป็นกระดูกของพี่ชายเรานะ งัดเลย เรียบร้อยครับ เท่ากับใช้ไป1 use ไหมโอเคเหลือ3 use แล้วครับ เฮ้ยเกมมันกลับมาแบบเล่นแล้วแบบต่อได้เลยนะครับนะ โอ้ puzzle สินะ ห้องที่มีท่อ เอาเป็นว่ามีกล่องปฐมพยาบาล ผมหยิบได้ไหมแต่ผมยังไม่เจ็บเลยนะครับเว้ย เรียบร้อย ทักปุ๊บเจ็บปั๊บ ไอ้พองหมดแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าไอ้น้ำนั่นมันร้อนชะมัด ฉันรู้นะว่ามันคือความฝัน แต่ความเจ็บปวดมันสมจริงมาก ถ้าเกิดฉันไม่ระวังแล้วก็ฉันต้องตื่นขึ้นแน่นอน หวังว่านับจากนี้คงจะไม่มีอะไรมาทำให้ฉันร้อนอีกนะ โอ้ my god โอเคเอมี่ เธอทำได้ แค่ต้องระวังให้ดี แต่ว่าก็ต้องหาทางรักษาแผลผู้พองก่อน เราจะหยิบขวดยาไหม ใช้ได้5จิบ เราทำการ consume ยัง อ๋อต้องกดค้างด้วยเหรอ โอเค งั้นรอจังหวะ1 2 3ไป1 2 3ไป แล้วก็ตรงนี้คงต้องหาทางปิดตัว steam มาไว้ ไป วาวอยู่นั่นครับ อ๋อ มันจะเปลี่ยน sequence ในการพ่นสินะ อันนี้เป็นประตูเหล็กไปยังอีกห้อง โอ้มืด มืด มีประตูมีตรงนั้น ตรงนั้นเหมือนจะเป็นระบบกลไกควบคุมเตาเผาเหมือนกับว่าจะมีกลไกควบคุมอยู่ด้านบนแล้วเหมือนกับว่าเจ้าคันโยกควบคุมจะหายไปโอเคผมมองรอบๆก่อนนะครับระบบการหันที่แบบคลิกขวาแล้วหันได้นี่มันดีโอ อะไรเฮ้ยออกมาได้ยังไงเฮ้ยตัวอะไรอะ บอสบางครั้งการต่อสู้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ไม่จำเป็นต้องรีบไปคุณมีเวลาในการเตรียมตัวก่อนที่เจ้าสัตว์ประหลาดจะโจมตีเลือกอาวุธจากช่องเก็บของและใช้เพื่อโจมตีมีกระดูกเหม็นๆมาตีเลยอู้ ระบบต่อสู้เป็นแบบนี้โคตรเจ๋ง มีระบบ action ว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันตี และอะไรคือค่าศูนย์น่ะคือเหมือนกับ damage หรอไม่แน่ใจ ตีเลย ไม่เสียเวลาโครงกระดูกมนุษย์หายไปแล้วเชี่ยอะไรวะน่ะโอเคเอมี่ใจเย็นเข้าไว้มันก็เป็นแค่ฝันร้ายแหละนะแค่ฝันร้ายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องจริงฉันคิดว่างั้นนะถ้าเกิดฉันหาทางปิดเจ้าเตาเผาได้แล้วก็เจ้าท่อที่พ่นไอน้ำห้องข้างน่าจะดับโอเคเฮ้ยแจ๋วอยู่นะอย่างนี้ต้องจิบเลย จิบสักอึกจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเท่ากับว่าตรงนั้นต้องไปหาอะไรมาปิดตรงนี้เหมือนจะมีประตูประตูน่าจะปลดล็อกได้ง่าย งั้นผมว่าการลดระดับของความร้อนน่าจะเป็นถังน้ำ ที่ช่วยดับไฟไฟมันกำลังเผาไหม้คุกรุ่นสุดๆและฉันก็มีแค่ถังน้ำอ่ะบางทีอาจจะไม่มากพอการกระทำบางอย่างจะมีผลที่ตามมาในภายหลังไม่ใช่ทุกเรื่องตัดสินใจไปจะเป็นเรื่องดีคุณนั้นอยากที่จะสาดน้ำไปในกองไฟใหญ่ๆนี่จริงๆงั้นเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น <laughs> เตือนแบบนี้คืออะไรเสียงเหินเลยกูเตือนแบบนี้คืออะไรอ่ะน้ำไม่มากพอหรือผมต้องหาไอ้เจ้านั่นมาแค่ปิดนั่นพอแต่ฉันไม่มีแล้วป่ะผมไปดูรีเวอร์ก่อนดีกว่าเผื่อมีอะไรช่วยได้นี่เหมือนจะมีกลไกสักอย่างแต่ว่าเหมือนจะขาดบางส่วนไปมองแทบไม่เห็นเลยว่าที่ป้ายมันเขียนว่าอะไรแต่เหมือนจะเขียนว่าสวิตช์ปิดหลักถ้าเกิดจะมีบางอย่างที่ใช้แทนคันโยกได้แล้วก็เหมือนกับเจ้ากระดูกมนุษย์นั่นน่าเสียดายที่ดันพังไปซะแล้วเลยใช้ไม่ได้ โทรศัพท์ดังเฮ้ยมันต้องอย่างนี้ก่อน ผมว่าใช่ครับ ช่วยกูหน่อยกูไม่อยากเสี่ยงอยากเสี่ยงแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสวัสดีคุณพี่มิตรสหาย สวัสดีเอมิเลียดีใจที่ได้ยินเสียงคุณอีกครั้งฉันดีใจที่คุณยังปลอดภัยปลอดภัยเหรอนี่ฉันต้องวิ่งผ่านเจ้าไอ้น้ำร้อนๆผุพองแล้วก็จะสัตว์ประหลาดน่ากลัวตรงเตาเผาด้วยนะแต่คุณก็สามารถที่จะก้าวผ่านอุปสรรคได้และดูตอนนี้สิคุณก็ปลอดภัยเรามีโอกาสที่จะพูดคุยกันมากขึ้นแล้วตอนนี้ฉันพยายามจะเข้าไปยังห้องที่อยู่หลังท่อแล้วดีเยี่ยมฉันรู้ว่าคุณต้องทำได้และคือคุณอยู่ในนั้นเหรอไม่น่าเศร้าแต่คุณจะเจอเส้นทางที่จะนำพามาหาผมปริศนาอีกแล้วเหรอบอกฉันเลยไม่ได้เหรอมีอะไรอยู่ข้างในนั้นน่ะฉันก็ไม่รู้ฉันมองไม่เห็นจากที่นี่เอมิเลียฉันรู้ว่าฉันบอกไปว่า เรามีเวลานะตอนนี้แต่ไงก็แล้วแต่เวลามันจะหมดลงอย่างช้าๆนะไม่ว่าเราจะมีนาฬิกาทรายที่ใหญ่ขนาดไหนแต่สุดท้ายเราก็ไม่อาจหยุดจำนวนเม็ดทรายที่ไหลออกได้เพราะฉะนั้นโปรดรีบด้วยฉันติดช่วยด้วยไอ้เจ้าไอ้น้ำร้อนมันบล็อกทางฉันอยู่แล้วเป็นทางเดียวฉันจะไปได้แล้วไอ้เจ้าเตาเผาอะไรนั่นน่ะมันก็ต้องการคันโยกและฉันก็ไม่มีคันโยกอะไรแบบนั้นน่ะโครงกระดูกที่เอามาใช้ก่อนหน้ากับพังไปแล้วในการสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดอย่ากลัวไปน่าเอมิเลียจำไว้สิว่าที่นี่คือความฝันนะถึงมันจะไม่ใช่ความฝันของเธอแต่เธอก็ยังคงเป็นนักฝันนะใช่เป็นนักเดินทางคือคุณจะเรียกฉันว่าอะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะเรียกแล้วกันนะแต่ตอนนี้คือฉันต้องการคันโยกคุณจะต้องแปลกใจแน่นอนเมื่อคุณได้รู้ว่าคุณมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงความฝันได้มากขนาดไหนถึงแม้มันจะไม่ใช่ฝันของคุณก็ตามคุณเพียงแค่ต้องใจเย็นเข้าไว้และทำความเข้าใจกับพลังที่อยู่ในมือคุณคุณเพียงแค่ต้องตั้งจิตให้มั่นตั้งสมาธิคุณสามารถที่จะเรียกคืนสิ่งที่สูญเสียไปแล้วได้เพียงแค่จดจำมันจดจำสิ่งที่คุณสูญเสียไป หมายถึงไอ้เจ้ากระดูกหักนั่นนะมันก็เป็นตัวอย่างที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่านับว่าเป็นกรณีศึกษาก็ไม่ผิดซะทีเดียวหลับตาลงนึกถึงของที่คุณอยากจะนำมันกลับมาและตั้งสมาธิผมจำเป็นต้องวางสายแล้วผมเสี่ยงมามากเกินไปไม่งั้นพวกนั้นมันจะรู้ตัว พวกนั้นเหรอฮัลโหล วางสายไปแล้วใช้จินตนาการเพื่อคิดภาพถึงสิ่งที่คุณรู้จักคือเรียกคืนได้ทั้งขวดยาและกระดูกมนุษย์เหม็นๆเนี่ยนะอ๋อใช้งี้โอ แล้ว เราก็ทำการ ยกเลย เหมือนมีกุญแจอยู่ข้างในแต่มันยังร้อนมากๆหยิบตอนนี้คงจะเจ็บน่าดู แล้วมึงก็หยิบด้วยเหรออ๋อหมายถึงจะหยิบไม่หยิบหยิบก็ได้เพราะผมมียาฮีนหยิบเลยไม่เป็นไรครับเสร็จแล้วปั๊บผมก็เพียงแค่ใช้ item use เลย consume เลย เท่ากับตอนนี้ผมได้กุญแจสีทองตามที่เสียงในโทรศัพท์บอกมานี่คือทางที่ฉันต้องไป โอเคทำยังไงดีประตูมันล็อกมีกุญแจ กุญแจปลดล็อกเรียบร้อย โอ้โซนพวกนี้มันน่าจะโอ้มีลิฟต์เหรอ มีทีวีและในห้องมีประตูลิฟต์ทีวีอย่างอื่นไม่มี item อะไร โชว์แต่ภาพซ่าๆ ประตูที่มองไม่เห็นรูกุญแจ เป็นลิฟต์เก่าๆที่ดูทรงแล้วคงต้องเอามืออ้าเพื่อเข้าไปในลิฟต์ ไปที่ทีวีก่อนแล้วกัน แงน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  โอ้ my god puzzle ปรับเสาเหรอ มันต้องจูนเข้ามาให้มันแบบไอ้นั่นน่ะ ตรงนี้ประตูมันจะแคบ ห้องที่387อย่างนั้นเหรอ เอาเป็นว่าเจ้าคงต้องไปที่นั่นละมั้งน่าจะใช่ ห้องที่387ประตูโอนั่นพี่เงาดำ เชี่ยอะไรเนี่ยอย่าเข้ามานะ โอ้โอ้โอ้ ผลของการ double click อ้าวก็วิ่งไปแล้วไง อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวก็วิ่งไปแล้วไม่ทันหรอ ผมว่าบังคับให้วิ่งไม่ทันชัวร์เลย ถ้าวิ่งทันมันจะยาวสิ นี่คือภาพเกมเต็มที่จะมาใช่ไหมเว้ยตัวเราเปราะบางมากเลยนะครับ Deep Sleep Labyrinth of the Forsaken นะครับแสดงว่าบังคับจบโอเค ขอบคุณที่เล่นมากๆและนี่คือจุดจบของเวอร์ชัน demo เมื่อเกมเต็มวางจำหน่ายจะมีด่านอีกมากมายที่ที่เอมี่จะได้ตามหาพี่ชายของเธอหรืออาจจะเป็นแค่ตัวตนที่หลงเหลืออยู่ในห้วงความฝันสุดแสนกว้างใหญ่ในเขาวงกตที่ถูกลืมจนกว่าจะถึงตอนนั้นที่เราได้เจอกันขอบคุณที่เล่นมากๆเจ๋งจัดผมละรัก Script Welder จริงๆเกิดคุณมาดูผมตอนนี้แล้วแบบพี่น็อตเกมอะไรวะทำไมแม่งเจ๋งสุดๆไปเลยนี่คือ Deep Sleep คุณไปย้อนดูได้ผมน่าจะเล่นมาเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเป็นเกมที่เจ๋งแค่ผมในตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่รู้ถูกจริตกันไหมเกิดคุณมาตามผมในช่วงปี 2 ปีหลังๆเนาะอาจจะแบบอีทำไมพี่น็อตพูดแบบนั้นน่ะทำไมพี่น็อตเสียงเป็นเป็ดอ่ะทำไมพี่น็อตต้อง reaction แปลกๆด้วยอ่ะมันอาจจะนิดนึงนะครับนะแต่กับคุณทนได้ไปย้อนดูเป็นซีรีส์ที่ดี Deep Sleep Don't Escape แล้วก็มี Waterworks ของ Script Welder ที่ผมชอบมากถ้าคุณจำ3ชื่อนี้ไปหาดูเดี๋ยวผมเด้งการ์ดขึ้นมาให้ก็ได้ นะว่าเป็นเกมที่ดีเกมเต็มมาจะเล่นไหมใจผมไปแล้วนะแต่ผมก็ไม่ได้การันตีว่าโอ้โห day one ฉันจะเล่นแน่นอนผมเล่นเมื่อผมมีคิวที่ว่างและผมรู้สึกว่าผมจัดสรรทุกอย่างได้แล้วผมจะเล่นจะเป็นวิดีโอจะเป็นไลฟ์จะเป็นยังไงเราค่อยมาว่ากันละกันแต่เอาเป็นว่าทุกคนได้เข้าใจ core concept นะครับและก็เส้นเรื่องคร่าวๆของ Deep Sleep Labyrinth of the Forsaken แล้วว่าเรามาเจอกันนะครับนะเอาเป็นว่าขอบคุณที่รับชมมามากๆครับดูจบแล้วชอบกันไหมครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์คนละทีและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีสวัสดีไว้เจอกันครับ